สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สร้าง Website กันนะครับ โดยการ ดูคลิป โดยอาจจะรบกวนเวลาของครูแต่ละท่านประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีหลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จนะฮะ ก็ขอให้ครูแต่ละท่านเนี่ยต่างคนก็ต่างไปสร้าง Website ของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับการอบรมในวันจันทร์นะครับ เพื่อป้องกัน การสมัครไปพร้อมๆกันแล้วเกิดปัญหาเหมือนตอนที่เราอบรมเรื่อง Google Blog นะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะให้เปิดตัว Google Chrome ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วเราก็จะเข้าไปที่ตัวลูกเต๋าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่อื่นๆนะครับ ดูบริการอื่นๆจาก Google แล้วก็เข้าไปในส่วนของ Google Site นะฮะ สังเกตว่า ตรง Google Site ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปเลย หลังจากที่คลิกเข้าไปเสร็จนะครับ ของแต่ละท่านก็จะ สองอันนี้จะไม่มีนะฮะ อันนี้คือ Website ที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้ของครูจะไม่มีนะครับ ก็มากดที่สร้าง พอกดที่สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้ <coughs> ให้เลือกเป็นแม่แบบว่างเปล่าก่อน นะฮะ เลือกแม่แบบว่างเปล่า ตั้งชื่อไซต์ของคุณก็ใส่ชื่อของกศน.ตำบลของท่านเข้าไป นะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อกศน.ตำบล ทดสอบ นะครับ <coughs> ชื่อว่ากศน.ตำบลทดสอบ เสร็จแล้วจุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่งครับ <coughs> สังเกตว่าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นชื่อ Website ที่ปรากฏขึ้นบน บาร์ด้านบน ตรงนี้นะครับ เวลาที่ใครต้องการจะเข้ามาดู Website ของเรา จะปรากฏขึ้นมาในส่วนด้านบนนี้นะครับ ก็เลือกชื่อที่ท่านถนัดนะฮะ หรือว่าท่านจำได้ ก็จะเป็นผลดีต่อตัวท่านเองนะฮะ ในการที่จะนำไปบอกกับนักศึกษา หรือว่าผู้สนใจจะเข้ามาดู Website ของท่านว่าเขาจะใส่ ยู อาร์ แอล ว่าอะไร นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นค่ามาตรฐานไปเลยนะฮะ แต่ว่าครูแต่ละท่านต้องการใช้ชื่ออะไรหรือชอบชื่ออะไรก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้ <coughs> นะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นมานะฮะ ก็มาที่ส่วนของฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้เลยนะครับ คลิกลงไป นะครับ หลังจากคลิกลงไปเสร็จปั๊บ นะฮะ กดสร้าง รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเกิดหน้าของตำบลทดสอบขึ้นมา เพียงแค่นี้ท่านจะมี Website เป็นของตัวเองแล้วครับก็เพียงเท่านี้ฮะ ที่ต้องการจะนำมานำเสนอกันนะครับว่าให้ทำไว้ก่อนที่จะเข้าไปสู่การอบรมในวันจันทร์ นะครับก็อาจจะใช้เวลาของท่านประมาณสัก สามถึงห้า นาทีในการสร้าง Website ขึ้นมานะครับในส่วนของ Website ตัวนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมาต่อในเรื่องของการสร้าง Fanpage นะครับ ในส่วนของการสร้าง Fanpage เนี่ย อันดับแรกเลยก็คือเข้าไปที่ Website ของ Facebook ก่อน นะครับไปที่ Facebook ของท่านนะฮะ หลังจากที่เข้ามาที่ Facebook เรียบร้อยแล้วนี่ นะครับ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะฮะมาที่ในส่วนของ แถบบนด้านขวานะฮะที่ลูกศรชี้ลง เราคลิกลงมานะครับแล้วกดไปที่สร้างเพจ นะครับ หลังจากที่กดสร้างเพจเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าจอตรงนี้นะฮะให้เลือกประเภทของเพจของเราว่าเราจะสร้าง Fanpage ประเภทไหนเราก็เลือกไปที่บริษัทองค์กรหรือสถาบันนะฮะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะขึ้นมาในส่วนของการเลือกหมวดหมู่นะครับเราก็เลือกหมวดหมู่เป็นหมวดหมู่ของการศึกษานะครับแล้วก็ใส่เป็น ชื่อของ Fanpage ของเรา ก็จะต้องเป็นกศน.ตำบลนะครับก็เป็นชื่อตำบลของท่านไป ผมใส่เป็นทดสอบนะครับกศน.ตำบลทดสอบ เรียบร้อยแล้วกดเริ่มต้นใช้งานครับ หลังจากกดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตัว Facebook ก็จะเริ่ม เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเพจของเรา ในส่วนนี้นะครับผมจะให้กดข้ามไปเลยนะฮะ ทั้งหมดจะมีอยู่สี่ขั้นตอนเรากดข้ามไปขั้นตอนที่หนึ่งก็ข้าม นะครับสองก็ข้ามไป เพราะว่าในส่วนนี้เราจะมาแก้ไขกันทีหลังได้นะครับเราจะมาคุยกันในการอบรมอีกทีหนึ่งสามก็ข้ามไป นะครับ สี่ก็ ข้ามได้เลยหรือว่ากดบันทึกไป นะฮะ กดบันทึกไปเลย เรียบร้อยครับ นี่คือ Fanpage ที่เราที่ถูกสร้างขึ้นมาละ ถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยละสามารถที่จะ มาปรับแก้นะฮะ ในภายหลังได้นะครับขอเพียงแค่มี Fanpage เป็นอันดับแรกก่อน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะอบรมกันในวันจันทร์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี กับการทำงานนะครับแล้วก็พบกันในการอบรมวันจันทร์ ช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
I've been all around the world, I've been a new sensation, but it doesn't really matter in this generation. The sophomore slump is an uphill battle, and someone said that ain't my scene, 'cause they need a new song like a new religion, music for the television. I can't do the long division, someone do the math, for the record label puts me on the shelf up in the freezer. Gotta find another way to live the life of leisure, so I drop my top, mix and I mingle. Is everybody ready?